ถ้าใครดูคลิปนี้ด้านหลังนะครับ
อ้าว งั้นดูให้ทั่วหน่อยเนี่ยนี่แหวน
อันนี้นี่ผมถ่ายไปหมดแล้วครับอาจารย์
นี่แหวนนะนี่แหวนนะนี่กำไร
อันนี้ก็ข้างหลังก็จะมีกำไรเนี่ยเป็นรูปสมเด็จโตเหมือนกันนะครับ
กำไรก็มี กำไรก็มี
แล้วดูงานประดับเขาสิครับ
ไม่มีใครพูดถึงใช่ไหมเรื่องพวกนี้ไม่มีใคร
ครับผมไม่มีครับไม่มีครับ
ยังครับ
พูดถึง
ยังไม่มีเพราะว่าแต่ละคนยังไม่มี
ยังไม่มีใครพูดถึง
อนุกำไรเนี่ยถ่ายกำไรหน่อย
จำนวน
ครับผม
โอ้โหใครมาวันนี้ถือว่าโชคดีหลายชั้นนะ
โชคดีมากครับ
ได้ทำบุญได้ทานอาหารด้วยได้รับของแจกด้วยได้ทำบุญด้วยมีความสุขด้วย
ได้ทั้งบุญ ใช่ครับได้ ใช่ครับ ได้เรียนรู้ของจริงที่ดี
ได้เรียนรู้ว่า ความเป็นจริงเกี่ยวกับเรื่องของพระสมเด็จหรือหลวงพ่อโตนั้นเป็นอย่างไร
ใช่ครับมีมหาศาลแค่ไหนนะครับ
แล้วเดี๋ยวดูพระที่ผมจะแจกนะไอ้ที่พระองค์ละหลายสิบล้านน่ะก็คือส่วนเราไม่เข้าไปเกี่ยวข้องแต่ของผมนี่
สุดยอด
แท้และชัด ด้วยกล้องขยายที่ท่านสามารถประเมินได้ด้วยตัวเองโดยที่ผมไม่ต้องบอกเลยว่าเนี่ยแท้นะทันนะชัด นะ
ผมเรียกว่าคุยเรื่องพระ